ใครติดตามข่าวช่วงปีใหม่นะมันมีหลายเคสที่แบบน่าสงสารนะ คือแทนที่จะเป็นงานรื่นเริงอย่างเดียวนะบางคนสิ้นเนื้อประดาตัว บ้านเบิ้ลหมดไปเลย
ไฟมาจากไหนก็ไม่รู้ประกายไฟมาติดบ้าน
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นที่บางแสนนะ
อันนี้เป็นร้าน
ใช่ไหมเนี่ยมีรายละเอียดอยู่นะ ที่บางแสนคุณผู้ชม
เอาที่บางแสนที่ร้าน
นี่แหละคืนเขาดาวเดี๋ยวผมจำได้ หาดวอนภา เลียบหาดบางแสนเลย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาถ่ายไว้เลยนะครับเขาดาวอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัยเขาเรียกนาทีเกือบตุย
โอ้
มาแบบไม่ทันตั้งตัวอันนี้มันเป็นไอ้นี่เป็นบาร์เครื่องดื่ม ใช่ไหมแล้วคือหลังคาแบบมุงจากดูแบบน่านั่ง
ใช่
ชิลๆรับลมทะเลอ่ะ
ค่ะ
แล้วมุงจากคือเชื้อเพลิงอ่ะคุณ
แล้วทุกคนก็หนีตายกันนะ
แล้วที่มันสะเทือนใจที่สุดก็ยังอยู่ที่ชลบุรี เพิ่งจะเล่าข่าวไปเมื่อเที่ยงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยนะเด็กนี่แบบโดนพลุลงมาใส่อ่ะเป็นไงฮะ
ลูกช่างอ้วน
เดี๋ยว ไม่ใช่มันอย่าลูบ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  อย่าลูบอย่าลูบอย่าลูบ
แล้วดูลูกสาวเขาสภาพเหมือนมัมมี่เลยเป็นแผล
แค่เสียงกรีดร้อง
เจ็บมากไงคะน้องยังเด็กอยู่อ่ะ